ใครที่อยากผิวฉ่ำเด้งดูเด็กลงริ้วรอยลดเลือนลง อย่าลังเลต้องฟังคลิปนี้ ลูกค้าใช้ไป สอง ขวดแล้วกำลังจะหมดรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง ใครที่ลังเลแนะนำได้เลยครับ มีหลายปัญหาผิวอยากหาสกินแคร์ที่เอามาตอบโจทย์ เซรั่มคลินอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ลูกค้าหลายๆ คนชื่นชอบ เรามีส่วนผสมของ Snap แปด Premium นำเข้าแบบเข้มข้น ช่วยในเรื่องของริ้วรอย ใครที่มีริ้วรอยตีนกา หน้าผาก ระหว่างคิ้ว ริ้วรอยบริเวณคอ ทาได้เลยครับ ใครที่มีผิวแห้งขาดความชุ่มชื้น เรามีไฮยาชนิด แปด โมเลกุล เพิ่มความอิ่มน้ำอิ่มฟูให้กับผิว ริ้วรอยใต้ตาที่เกิดจากความแห้งก็จะค่อยๆฟูขึ้น ริ้วรอยค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ใครที่มีรอยสิว รอยแดงดำ หรือว่ามีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำผิวโทรม ในนี้มีไนอาซินามายเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิว ลดเลือนฝ้ากระ และการใช้ต่อเนื่อง มีเปปคอร์ซึ่งเป็นเปปไทด์โมเลกุลซึมเข้าสู่ผิวได้ดี ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนอีลาสตินใต้ผิว ทำให้ผิวเรามีความกระชับขึ้น รูขุมขนเรียบเนียนขึ้น และริ้วรอยค่อยๆ ลดเลือนลงตามลำดับ แนะนำใช้ต่อเนื่องเพื่อประสิทธิภาพหรือว่าผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับแต่ละบุคคล หนึ่ง ขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ยี่สิบ ซีซี ใช้ได้นานเดือนหนึ่งครับ ถึงเดือนครึ่ง ใครอยากเปิดใจลองใช้ หรือว่าใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ขอโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง ขวด ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หนึ่ง ขวด ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจกดสั่งซื้อได้เลยครับที่ตะกร้า TikTok Shop ครับ